สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะคาบนี้ก็มาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลก็คือเป็นกระบวนการหนึ่งในทางสถิติศาสตร์นะคะ เมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วนะคะ เราต้องนำเสนอข้อมูลให้เป็นระบบระเบียบนะคะ เพื่อข้อมูลนั้นจะได้ง่ายต่อการนำไปใช้ และการนำเสนอข้อมูลแบบแรกเราก็เรียนในเรื่องของการสร้างตารางแจกแจงความถี่ทางเดียว และตารางแจกแจงความถี่ 2 ทางใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ แต่เป็นการนำเสนอด้วยตารางแจกแจงความถี่ 2 ทางนะคะ และวิเคราะห์นำเสนอข้อมูลด้วยการใช้แผนภูมินะคะ เป็นแผนภูมิรูปภาพแล้วก็แผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะได้เรียน 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ซึ่งทั้ง 3 เรื่องก็เป็นในเรื่องว่าด้วยเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูการสร้างตารางแจกแจงความถี่จำแนก 2 ทางนะคะ ไปเริ่มเรียนกันค่ะ
ข้อมูลก็สามารถนำเสนอข้อมูลในรูปของ bar chart นะคะ เป็นกราฟเส้นหรือ line graph หรือ pie chart ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น Mozart Digital Learning เนาะ เป็นสื่อ D-Book แล้วครูก็อยากจะสมมุติว่าเราอยากรู้ข้อมูล เป็นข้อมูลที่เขาเก็บมาอยู่แล้ว Internet Use ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตของประเทศต่างๆ หน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของ percentage of internet user นะคะ in proportion to total population ก็คือเทียบกันนะ ระหว่างปี 2000 กับ 2014 สีเหลืองก็คือปี 2000 นะคะ สีเทาก็คือปี 2014 นะคะ ซึ่งแกนนอนนะคะ x axis ก็จะเป็นประเทศนะคะ แล้วก็ user ก็คือจำนวนผู้ใช้ในแต่ละประเทศคิดเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นนำเสนอในรูปของข้อมูลนี้นะคะ อันนี้คือข้อมูลดิบใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการนำเสนอในรูปของ pie chart บ้าง เดี๋ยวมาดูหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โห สวยงามนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของ pie chart ก็เป็นการแบ่งมุมเนาะที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยเราจะนำเสนอในรูปของแผนภูมิแท่งก็ได้นะ หรือมันจะมีแผนภูมิแท่งอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่า แผนภูมิแท่งองค์ประกอบเนาะ อันนี้เราเรียกว่าแผนภูมิแท่งองค์ประกอบ Component Bar Chart นักเรียนจะเห็นว่าใน 1 แท่งนี้ก็จะมีเปรียบเทียบปี 2 ปีเนาะ สีไหนมากกว่ากัน อย่างเช่น North America เนาะ ก็จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะ อันนี้มักจะรวม 2 ปีเข้าไปแล้วก็ดูร้อยละรวมของสองประเทศนะคะ ที่เป็นข้อมูลของ percentage of internet user เนาะ ของประชากรที่อยู่ในภาพรวม ถ้ามิจิจะนำเสนอในรูปของกราฟเส้นเปรียบเทียบ 2 ปีก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้ก็เป็นกราฟเส้นแต่ว่าแสดงถึงจุดนะคะ จุดสูงสุดต่ำสุดด้วย ส่วนตรงนี้เราจะคุ้นเคยกันดีเมื่อเทอมที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนาะ รูปหลายเหลี่ยมของความถี่ อันนี้ก็เป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอในรูปของอะไรคะ วันนี้เราจะมาเมื่อเรามีข้อมูลแล้วเนาะ ข้อมูลดิบอะเรากลับไปดูข้อมูลดิบของเราเนาะ ค่ะ และวัตถุประสงค์ของการเรียนในคาบนี้นะคะ ข้อ 1 ก็คือ วิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ด้วยตารางแจกแจงความถี่ 2 ทางนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลเชิงคุณภาพ เราสามารถนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิรูปภาพแล้วก็แผนภูมิวงกลมนะคะค่ะ นักเรียนคะในการแจกแจงความถี่นะคะ โดยการสร้างตารางจำแนก 2 ทางคำว่าจำแนก 2 ทางก็คือ สิ่งที่จะเรียกว่า 2 ทางก็คือต้องมี 2 ตัวแปรนะคะ ถ้าเป็นตารางแจกแจงความถี่จำแนกทางเดียวก็จะมี 1 ตัวแปรนะคะ ทีนี้ถ้าตารางแจกแจงความถี่จำแนก 2 ทางนะคะ ตารางแจกแจงความถี่จำแนก 2 ทางนี้ก็จะเป็นตารางแจกแจงความถี่ที่เป็นการนำข้อมูลที่เรามีอยู่เนาะสมมุติว่าเราไปเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยเราก็มาสร้างตาราง โดยในตัวแปรนั้นก็จะมีเราเรียกว่าค่าสังเกตเนาะค่าสังเกตหรือข้อมูลที่เราศึกษานะคะ ในกรณีถ้ามันเป็นตารางแจกแจงความถี่จำแนก 2 ทางเนี่ยแสดงว่าต้องมีตัวแปรที่เราศึกษา 2 ตัวแปร โดยแสดงความถี่ของข้อมูลนะคะ ข้อมูลจะเป็นสับเซตของตัวแปรเนาะข้อมูลที่เราได้มานี้เราก็จะดูว่าข้อมูลนั้นอยู่ในตัวแปรที่ 1 กับตัวแปรที่ 2 นะคะ เราก็จะนำเสนอในรูปแบบของตารางทีนี้ลองมาดูกรณีศึกษาเนาะจากข้อมูลเนี่ยเขาไปเก็บ กีฬาที่พนักงานของบริษัทแห่งหนึ่ง แบ่งออกเป็น 2 ตัวแปร เพราะว่ากรณีนี้มี 2 แผนกนะคะ ตัวแปรแรกก็คือฝ่ายผลิต อีกตัวแปรหนึ่งก็คือฝ่ายขาย นักเรียนจะเห็นว่านะคะในกรณีนี้นะคะเป็นตารางแจกแจงความถี่ ความถี่ตรงนี้ก็คือข้อมูลเนาะ ข้อมูลของกีฬาในแต่ละประเภท เราจะเห็นว่า ฝ่ายผลิตนะคะ ชอบกีฬาประเภทวิ่งอยู่ 8 คน ฟุตบอล 6 คน ปิงปอง 10 คน แบดมินตัน 12 คน ส่วนพนักงานฝ่ายขายนะคะ พนักงานฝ่ายขายก็ชอบกีฬาวิ่ง 6 คน ฟุตบอล 6 คน ปิงปอง 8 คน แล้วก็แบดมินตัน 4 คน ตรงนี้แหละเราเรียกว่าความถี่ร่วมเนาะ เป็นความถี่ร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นรวมแล้วฝ่ายผลิตมีกี่คน เราก็คือเอาความถี่ของตัวแปรแรกมารวมกันทั้งหมดเนาะ ก็ได้ 36 คน พนักงานฝ่ายขายมีกี่คน เราก็เอาความถี่ทั้งหมดมารวมกันก็ได้เท่ากับ 24 ถ้าเราถามว่ากีฬาประเภทวิ่ง มีความถี่เท่าไหร่นะคะ จากความถี่ทั้งหมดก็คือ 14 ใน 60 หรือเราเรียกว่าสัดส่วนระหว่างความถี่ในแต่ละประเภทหารด้วยความถี่ทั้งหมดนี้ว่าอะไรคะ ความถี่สัมพัทธ์ใช่ไหมคะ ความถี่สัมพัทธ์ ถ้าครูถามว่าฐานนิยมของกีฬา ฐานนิยมก็คือโหมดเนาะ ก็คือต้องมีความถี่สูงสุด กีฬาประเภทใดที่เป็นฐานนิยมของพนักงานของบริษัทแห่งนี้ ถ้าเรามองแล้วความถี่สูงสุดก็คือปิงปองนะคะ ก็คือ 10 บวก 8 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนหรือสัดส่วนระหว่างความถี่ของข้อมูลนั้นๆ หารด้วยความถี่ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะเรียกว่าความถี่สัมพัทธ์ใช่ไหมคะ ความถี่สัมพัทธ์นักเรียนยังจำได้นะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ อันนี้จะอธิบายอย่างละเอียดนิดนึงว่า กรณีที่เป็นตารางจำแนก 2 ทางเนาะ ถ้าเป็นกรณีตารางความถี่จำแนก 2 ทางก็ต้องมี 2 ตัวแปรนะคะ เราจะเรียกตรงนี้ว่าตัวแปรที่ 1 อันนี้ก็เป็นตัวแปรที่ 2 นะคะ มี 2 ตัวแปรนำเสนอพร้อมกันว่าง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าจากตารางข้างต้น ไอ้เลข 8 เลข 6 เลข 10 12 ที่เป็นความถี่เนี่ย 6 6 แล้วก็ 8 แล้วก็ 4 เนี่ย เราเรียกว่าความถี่ร่วมหรือ joint frequency นะคะ เพราะความถี่เหล่านี้จะแสดงถึงจำนวนของพนักงานทั้งหมดใน 60 คนนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยบวกกันนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 60 เป็นข้อมูลที่มีลักษณะร่วมกันของ 2 ตัวแปรนะคะ อย่างเช่น ความถี่ 10 แสดงถึงจำนวนพนักงานฝ่ายผลิตที่ชอบเล่นกีฬาปิงปอง แล้วก็ความถี่ 8 แสดงความถี่ของพนักงานที่ชื่นชอบ พนักงานฝ่ายขายเนาะที่ชื่นชอบกีฬาปิงปอง ทีนี้มาดูกรณีนี้ อันนี้เป็นตารางจำแนกทางเดียว ทำไมเป็นจำแนกทางเดียว เพราะว่ามีตัวแปรเดียวเนาะ มีตัวแปรเดียว ส่วนตรงนี้ก็คือความถี่นะคะ ข้อมูลกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B AB แล้วก็ O ตรงนี้เราเรียกว่าข้อมูล อันนี้เราเรียกว่าตัวแปรนะคะ อันนี้ตัวแปรนะคะ อันนี้คือตัวแปรนี้มีข้อมูลที่เป็นไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 4 นะคะ หรือเราเรียกว่าค่าสังเกตเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือความถี่ ถ้าเป็นตารางจำแนกทางเดียวเนาะค่ะ อันนี้เรามาดูตรงนี้ วันนี้ครูบอกว่าเราจะนำเสนอข้อมูลในรูปของ ถ้าเรามีข้อมูลและแล้วเราก็มีความถี่ เราสามารถเอาความถี่ตรงนี้นะคะ มาเปลี่ยนนำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปภาพ ในกรณีนี้เราไปสุ่มเก็บข้อมูลกลุ่มเลือดเนาะของชาวบ้าน 30 คน มีกรุ๊ป A 5 คน กรุ๊ป B 8 คน AB 4 คน แล้วก็กรุ๊ป O 13 คน ถ้าเราจะแทนเวลาเราจะนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพนะคะ เราจะต้องแทนข้างล่างก่อนเนาะว่า รูปภาพคนหนึ่งรูปเนี่ยแทนชาวบ้านกี่คนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะดูความถี่สูงสุดเนาะ ตรงนี้ 13 ก็คือต้องมี 6 คนแล้วก็อีกครึ่งรูปกรุ๊ป O ต่อไปตรงนี้ 4 หาร 2 ก็คือ 2 คน เห็นไหมคะ 2 คน ต่อไปกรุ๊ป B ก็มีกี่คนคะ หาร 2 2 4 6 8 อันนี้คือในม.6 เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการอ่านแผนภาพให้เป็นนะคะ หรือแผนภูมิรูปภาพให้เป็น เวลาเรานำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพเนี่ยครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือต้องแทน 1 คนนะคะดูกรณีศึกษาเนาะจากข้อมูล กองบริหารแรงงานไทยในต่างประเทศ กรมจัดหาแรงงาน กระทรวงแรงงานพบว่าในปี 2555 เนี่ย ประเทศที่มีแรงงานไทยผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานมากที่สุด เวลาเขาจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็ต้องได้รับการอนุญาตแล้วก็คัดเลือกเนาะให้ไปทำงาน 5 อันดับแรก ประเทศ 5 อันดับแรกได้แก่อะไรบ้างคะ ก็มีประเทศสาธารณรัฐจีน วงเล็บไต้หวัน ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ประเทศที่ 3 คือสาธารณรัฐเกาหลีวงเล็บเกาหลีใต้ มีเกาหลีมี 2 เกาหลีเนาะเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะ ราชอาณาจักรสวีเดนนะ ส่วนประเทศสุดท้ายคืออะไรคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ โดยจำนวนแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในแต่ละประเทศเนี่ยเขาแสดงด้วยแผนภูมิรูปภาพ ทีนี้เรามาดูนิดนึงว่า แผนภูมินี้นักเรียนดูนะคะว่าถ้า 1 คนเนี่ย1ภาพเนี่ยแทน 1,000 คน ถ้าเราลองมามองแผนภาพนี้เนาะ ประเทศจีนมีเท่าไหร่เนี่ย แถวละ 5 เนาะ5 10 15 20 25 ก็คูณ 1,000 เป็นเท่าไหร่คะ 25คูณ1,000 25,000 คน โอ้โห คนไทยไปทำงานผ่านเกณฑ์ในการคัดเลือกไปทำงานประเทศจีน 25,000 คน ประเทศญี่ปุ่น 5คูณพันก็เป็น 5,000 6,000 7,000 7,500 คนนะคะ สาธารณรัฐเกาหลีใต้กี่คนคะเนี่ย 5,000 6,500 นะ สวีเดนล่ะคะ สวีเดนมี 5,500 ประเทศที่มีคนไทยผ่าน ทำไมประเทศนี้ถึงมีคนผ่านการคัดเลือกน้อยจัง แสดงว่าเขาต้องเคร่งครัดในการรับคนไทยไปทำงานในประเทศเขาเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของฝีมือแรงงานหรือว่ารับเข้าไปทำงานประเภทไหนด้วย เพราะฉะนั้นประเทศที่ 5 ที่จัดลำดับความถี่เนาะ จากความถี่มากมาน้อยเนี่ย ประเทศที่ 5 ก็เป็นสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์มีคนไทยผ่านการคัดเลือกอยู่ 3,500 คนค่ะทีนี้มาดูว่าจากตรงเนี้ยจากแผนภูมิรูปภาพเนี่ยเขาถามว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือประเทศอะไรคะสาธารณรัฐจีนไต้หวัน เพราะว่าอะไรเป็นประเทศที่มีแรงงานผ่านการคัดเลือกมากที่สุด ฐานนิยมก็คือให้ดูความถี่สูงสุดนั่นเองนะคะนักเรียน